โค้ชอิชิอิเดินทางถึงไทยแล้ว มาดามแป้งเร่งประสานสมาคมฟุตบอล เซ็นสัญญาเริ่มงานทันที มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ผู้จัดการทีมชาติไทย เตรียมประสานสมาคมฟุตบอล เพื่อเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับมาซาทาดะ อิชิอิ ให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะให้เริ่มงานได้ทันที หลังเขาเดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว อดีตกุนซือยอดเยี่ยมเจลีก ถูกมาดามแป้งเลือกเข้ามาคุมทัพช้างศึกแทนที่มาโน่ โพลกิ้ง หลังทำผลงานสองนัดแรกในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย กระทั่งล่าสุด เขาได้เดินทางถึงไทยแล้ว เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อเตรียมเซ็นสัญญาเป็นทางการและเริ่มงานทันที มาดามแป้งผู้จัดการทัพช้างศึก ได้กล่าวให้สัมภาษณ์ว่า
ขณะนี้โค้ชอิชิอิเดินทางถึงประเทศไทยแล้ว ยอมรับว่าในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เรามีเวลาเตรียมทีมค่อนข้างจำกัดก่อนถึงเอเชียนคัพรอบสุดท้าย แต่แป้งก็จะพยายามผสานทางสมาคมฟุตบอลเพื่อเซ็นสัญญากับโค้ชอิชิอิให้เรียบร้อยและเร็วที่สุด เพื่อที่จะได้เริ่มงานทันที เช่น การเดินทางไปดูฟอร์มนักเตะไทยลีกที่สนามต่างๆ ส่วนรายละเอียดสัญญาเงื่อนไขต่างๆ และการเปิดตัว เราจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
สำหรับกุนซือมาซาทาดะ อิชิอิ มีความคุ้นเคยและมีข้อมูลของนักเตะไทยเป็นอย่างดี เมื่อผ่านการคุมทีมไทยลีกทั้งสมุทรปราการซิตี้ และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยจะประเดิมคุมทัพทีมชาติไทย นัดอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่น วันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะพาทีมเข้าสู่เอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ ระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพัน